ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่พระเจ้าสอนมาจึงชี้ลงที่อนัตตาคือทั้งหมดนี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริงมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่แบบนั้น และทั้งหมดนี้ พวกเราเพียงแต่ น้อมเข้ามาสังเกตภายในแล้วเข้าใจมันอย่างนี้รู้แค่นี้ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่แค่นี้ นี่คือการเห็นธรรมในธรรม นี่คือการเห็นใบไม้ใบเดียวเห็นใบไม้ทั้งป่ารู้หมดเลยเข้าใจหมดเลย รู้หนึ่งเดียวรู้ทั้งหมด มันไม่แบ่งแยกนะมันไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งถูกรู้นะทีเนี้ย มันเป็นอันเดียวกันเลยคือมันไม่ใช่เรา นี่คือการเห็นธรรมในธรรม นี่คือการเห็นใบไม้ใบเดียวเห็นใบไม้ทั้งป่ารู้หมดเลยเข้าใจหมดเลย รู้หนึ่งเดียวรู้ทั้งหมด มันไม่แบ่งแยกนะมันไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งถูกรู้นะทีเนี้ย มันเป็นอันเดียวกันเลยคือมันไม่ใช่เรา จิตยอมรับแบบนี้นะจิตยอมรับความจริงนี้ มันจะเกิดพุทธภาวะโพล่งขันธ์ห้าจะระเบิดแตกละเอียดขาดสะบั้นในจิตจะหลุดออกจากรูปและนามมันไม่ถือครองรูปและนามอีกต่อไป เพราะมันรู้แล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งข้างนอกข้างในมันไม่แบ่งแยกเป็นอะไรอีกแล้วแม้แต่รู้กับอาการปรุงมันก็ไม่แบ่งแยก มันเห็นว่าทั้งรูปและนามมันไม่ใช่เราทั้งหมดเลย มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่แบบนั้น มันคลายเลยมันหลุดเลย นี่คือรู้หนึ่งเดียวรู้ทั้งหมดใครได้ฟังเทปนี้ จะพลุ่งบรรลุธรรม เยอะมาก รู้หนึ่งเดียวจะรู้ทั้งหมดจำไว้ธรรมแท้จะไม่แบ่งแยก มันไม่แบ่งอะไรเลย มันไม่มีดีชั่วบุญบาปถูกผิดจริงปลอมที่โลกใบนี้เขาแบ่งกัน แม้แต่รู้กับสิ่งถูกรู้มันก็ไม่แบ่ง มันกลายเป็นธรรมชาติอันเดียวกันไปหมด แม้แต่รูปกับนามมันกลายเป็นอันเดียวกันไปหมด คือมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดมาจึงย่อลงมาที่ สัพเพธัมมานัตตาติ สภาวะธรรมทั้งหลายล้วนเป็นอนัตตาทั้งสิ้นแหละ เมื่อเรารู้ได้แบบนี้ มันรู้ทั้งหมดเลย อืมมหาเหตุมหาปัจจัยพูดคำนี้เป็นคำที่ ไม่ค่อยมีใครกล้ามาพูด เลย พระอาจารย์นี่เต็มหัวใจมากเลยนะเรื่องมหาเหตุมหาปัจจัยเนี่ย รู้ไหมว่าจิตของพวกเรานี่แหละคือมหาเหตุมหาปัจจัยเลย จิตของพวกเรานี่แหละมันเป็นต้นกำเนิด ของทุกสรรพสิ่งเลย จิตของพวกเราเป็นจิตที่ไม่มีองค์ปัญญา เรียกว่าอวิชชา คือธาตุบริสุทธิ์นี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ เขาไม่สามารถรู้จักตัวเขาเองได้ และเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างองค์ปัญญาให้แก่ตัวเองได้ด้วย ด้วยตัวของเขาเพราะเขาเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่มีอาการใดๆเขาจึงได้สร้างอาการขึ้นมา ซึ่งเรียกว่านามธาตุเรียกว่าอาการรู้อาการปรุงแต่ง อาการรู้เป็นอาการเบสิกพื้นฐานที่ถูกสร้างขึ้นมาในครั้งแรกเริ่ม เพื่อรับรู้ถึงการกระทบ และก็กระเพื่อมปรุงแต่งเพื่อเรียนรู้ถึงสิ่งกระทบ นี่คือการทำงานของอาการธาตุ เรียกว่านามธาตุ นามธาตุนี้ไม่ใช่ต้นธาตุนะต้นธาตุคือความบริสุทธิ์ ต้นธาตุไม่ได้เป็นอะไรไม่เคยเกี่ยวข้องกับอะไรแต่นามธาตุก็คืออาการปรุงแต่ง ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากต้นธาตุเป็นอาการที่มันต้องทำหน้าที่อุปมาเหมือนก้อนแม่เหล็ก มันมีสนามแม่เหล็กเป็นอาการสนามแม่เหล็กมันแผ่ออกจากก้อนแม่เหล็ก เข้าใจไหมก้อนแม่เหล็กเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่สนามพลังงานที่แผ่ออกจากก้อนแม่เหล็กนี้ต่างหากเขาทำหน้าที่เหนี่ยวนำเข้าใจนะ นามธาตุก็เป็นแบบนั้นจิตเราคือต้นธาตุเป็นธาตุต้นกำเนิดที่บริสุทธิ์มากเป็นชีวิตนะ จิตเราไม่เหมือนกับธาตุต้นกำเนิดอย่างอื่นจิตเรามันพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นธาตุชีวิต ไม่ได้มีรูปร่างว่างเปล่าจากนามและรูปใสมากบริสุทธิ์มากเพียวมากๆโคตรเพียวใสยิ่งกว่าใสอ่ะแล้วมันกลืนไปทั้งจักรวาลเนี่ยเหมือนความว่างเปล่าใสๆอยู่ต่อหน้าเนี่ย มันยอมให้ทุกอย่างผ่านมาผ่านไปในตัวมันได้หมดมันยอมให้จักรวาลอาศัยอยู่ในตัวมัน มันยอมให้จักรวาลแปรปรวนเปลี่ยนแปลงระเบิดแตกสลายอยู่แต่ความว่างเปล่าใสไม่เคยเป็นอะไร มันยอมให้ความมืดความสว่างผ่านไปผ่านมาแต่มันไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งใดๆ นั่นแหละคือจิตเราคือธาตุบริสุทธิ์ แต่พวกเรากลับเชื่อว่าพวกเราเป็นมนุษย์